Welcome to Start with Wai podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
บริษัท Priceza ให้พนักงานทั้งบริษัท เจ็ดสิบ คนทำงานจากที่บ้านอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมาชวนคุยกันถึงวิธีการทำงานแบบ work from home นะครับ ผมเชื่อว่าหลายบริษัทตอนนี้เนี่ยได้ประกาศให้พนักงานเนี่ย work from home กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งหรือสลับกันหรือทั้งบริษัทก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ที่บริษัท Priceza เนี่ยเมื่อวัน วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันอังคารนี้นะครับ ผมเนี่ยได้เห็นข้อมูล สรุปตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ จากอาจารย์ภาควิชาของผมเองครับ ชื่ออาจารย์สุกรี สินธุพินโยนะครับ ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ข้อมูลที่อาจารย์สุกรีทำเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นการ ดูครับว่าประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ ที่เริ่มมีผู้ติดไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะ ถ้าเอาทุกประเทศมาพลอตกราฟรวมกัน แล้วบวกมองไปในอนาคตอีก สิบ วันข้างหน้า นะครับ ว่าถ้าประเทศไหนก็ตามที่มีคนเริ่มติด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแล้วเนี่ย ในอีก สิบ วันข้างหน้า กราฟอัตราการเติบโตของผู้ติดเชื้อในประเทศนั้นๆเนี่ย จะเติบโตขึ้นในรูปแบบใดนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ประเทศที่หนึ่งที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดเลยภายใน สิบ วันตั้งแต่วันที่มีคนติด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะ คือประเทศอิหร่านครับ ประเทศอิหร่านเนี่ยภายใน สิบ วันนะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจะโตไปถึงเกิน หกพัน คน นะครับ อันนี้คือเป็นการแพร่กระจายที่รุนแรงที่สุดนะครับ รองลงมาคือประเทศเกาหลีใต้ครับ ที่มีเคสที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะครับ ที่มีลัทธิหนึ่งนะครับ ที่กลายเป็น super spreader เลยนะครับ เกาหลีใต้เนี่ยภายใน สิบ วันจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็น สี่พันสามร้อยสามสิบห้า คน อันดับที่สามคือประเทศอิตาลีครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สิบ วันผ่านไปจะกลายเป็น สามพันแปดสิบเก้า คนนะครับ แล้วก็รองลงมาอ่ะผมพูดผิดนิดหนึ่ง อิตาลีจริงๆเป็นอันดับถัดมา อันดับก่อนหน้าอิตาลีคือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจะกลายเป็น สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ แล้วก็อิตาลี สามพันแปดสิบเก้า เยอรมัน สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ ดีสุดเลยคือประเทศญี่ปุ่นครับ จาก เอ่อ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเนี่ย ผ่านไป สิบ วันจะเป็น สามร้อยหกสิบ คนนะครับ แต่ก็มีหลายคนก็พูดถึงนะ ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่จำนวนมันน้อยเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่ามีการตรวจน้อยครับ ก็ จากข้อมูลตัวนี้เนี่ย มันทำให้ผมเห็นมองมองเห็นภาพประเทศไทยเนาะนะครับ ท่าน ท่านอาจารย์สุกรีก็ออกมาเตือนเลยนะ ว่าตอนนี้เนี่ย มัน do or die นะครับ ถ้าทุกบริษัทนะครับ ทุกๆหน่วยงานเนี่ยไม่ออกมากักตัวนะครับ ประกาศให้ work from home ไม่รวมตัวกันนะครับ เพื่อลดอัตราการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ย น่าจะเป็นน่าจะเป็นการอัตราการเติบโตที่สูงมากๆ เหมือนกับประเทศอื่นๆได้เลย นะครับ จากข้อมูลตัวนั้นเนี่ยผมเห็นข้อมูลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด คือวันอังคารเสร็จปุ๊บผมเห็นตอนเช้า ตอนอาจารย์ท่านอาจารย์เขาทำข้อมูลมาณ แปดโมง ผมเห็นข้อมูลตอน เก้าโมง ผมก็คุย คุยด่วนเลยกับ partner ของผมนะครับ ว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ย คิดว่ามันต้องมีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆแน่เลยนะครับ ถ้าดีสุดคือประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าบริษัทผมเองนะครับ Priceza เนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบต่อสังคมเหมือนกันนะครับ ทั้งรับผิดชอบต่อประเทศชาติเพื่อลดอัตราการแพร่กระจายของไวรัสตัวนี้นะครับ พร้อมกับเป็นห่วงทีมงานที่สำคัญของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ วันนั้นเองก็นัดประชุม ผ่านทาง Zoom Meeting เลยตอนบ่ายโมงตรงวันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ kick off เลยให้ทุกคนในบริษัทเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบ คนเนี่ย เข้าประชุมผ่าน Zoom Conference Call พร้อมกัน ทุกคนจากใครที่ไม่เคยได้ลองก็ต้องมาลองในวันนั้นแหละ เพื่อประกาศสำคัญอันนี้นะครับว่าซึ่งสิ่งที่ผมประกาศวันนั้นเนี่ยวันอังคารตอนบ่ายโมงตรงก็คือว่าผมประกาศให้วันรุ่งขึ้นเลยนะ วันพุธที่ สิบแปด มีนาคมเนี่ย เอ่อไปจนถึงวันศุกร์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม บริษัท Priceza จะทำงานแบบ work work from home กันทั้งบริษัท นะครับ โอเค ทีนี้วันที่ผมอัดเนี่ยวันนี้ผมอัดคือวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับผมก็ไปดูตัวเลขอัปเดตครับจากเดิมทีวันนั้นเนี่ยเมื่อวันอังคารยังมีผู้ติดเชื้ออยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนในประเทศไทยนะครับมาวันนี้ครับผ่านมาก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม วัน จากหนึ่งร้อยห้าสิบโตขึ้นเป็นยอดสะสมสามร้อยยี่สิบสองแล้วครับ นะครับณวันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยเพิ่มขึ้นวันเดียวห้าสิบรายนะครับผมก็ไปดูการโปรเจกต์กราฟอีกเช่นกันนะว่าอัตราการเติบโตของกราฟของผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตขึ้นแบบระดับใดต้องบอกว่า ผ่านมาแค่ สาม วันนะ อัตราเร่งของการที่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยแซงประเทศญี่ปุ่นไปแล้วฮะ จากเดิมทีที่เราคาดว่าเนี่ยถ้าเราทำได้ดีที่สุดเนี่ยก็อาจจะแค่ประเทศญี่ปุ่นเนาะสามร้อยหกสิบ ตอนนี้ไม่ใช่ละ แค่ผ่านไป สาม วันตอนนี้ก็โตจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอัตราการเร่งเนี่ยอยู่ราวๆประเทศเบลเยียมครับ นะครับ เอ่อ เราก็ยังดีกว่าประเทศอย่างสหราชอาณาจักรหรือ ยู เค หรือเยอรมันหรืออเมริกานะฮะ ก็ถือว่า เอ่อ ประเทศไทยก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ มองไปข้างหน้าเนี่ย เอ่อ อีก อีกสัปดาห์หน้าเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆเลย ที่มันจะเติบโตแบบ exponential ไปแตะระดับผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน รายนะครับ โอเค มาดูหัวข้อของ topic episode นี้ดีกว่านะฮะ ผมจะมารีวิวกันครับว่าหลังจากที่ผมประกาศว่าให้ทุกคนเนี่ย ทำงานจากที่บ้านทั้งบริษัทแล้วเนี่ย เอ่อ บริษัท Priceza เรามีวิธีการอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ด้วยความตั้งใจเนาะ เราต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ่อ สังคมตัวนี้มัน เอ่อ มัน มันลดการ เอ่อ แพร่กระจายของเชื้อไวรัสให้ได้มากที่สุดนะฮะ โอเคนะครับ ก็ตะกี้เล่าถึงตัวประกาศไปแล้ว มาดู เอ่อ วิธีการดีกว่า อันที่หนึ่งครับ คือเรื่องอุปกรณ์การทำงานนะ ผมก็ เอ่อ ประกาศให้ทีมงานทุกคนเนี่ยนะครับ ใครส่วนใหญ่ทีมงานของเราเนี่ยจะใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นแบบโน้ตบุ๊กกันแหละนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะที่เราเริ่ม คือเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบของอุปกรณ์มานานแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยก็แบกโน้ตบุ๊กกลับบ้านได้เลยนะครับ บางคนที่ต้องใช้จอมอนิเตอร์ใหญ่ๆเพื่อเสริมในการทำงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทีม marketing ของผมที่บางคนต้องดู report เยอะๆนะ เขาต้องแบกจอกลับบ้าน หรือไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทีมกราฟิกนะครับ ก็เราก็ support ให้เขาเอาอุปกรณ์พวกนี้กลับบ้านได้นะครับ ก็ support ค่าใช้จ่ายในการขนส่งต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอุปกรณ์นะฮะ ส่วนวิธีการทำงานเนี่ยเราก็มี guideline แบบนี้ว่า คิดว่าเป็นปกตินะที่บริษัทหลายๆบริษัทก็น่าจะใช้วิธีการนี้ก็คือว่า เอ่อ การที่บริษัทให้ทุกคนเนี่ยไปทำงานที่บ้านเนี่ยก็คือให้ไปทำงานที่บ้านจริงๆนะครับ ไม่ใช่ให้คุณไปทำงานที่ร้านกาแฟ นะครับ กลายเป็นว่าคือถ้าคุณไป รวมตัวกันที่ร้านกาแฟเนี่ยแปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อเข้าไปอีกนะครับ อันที่สองก็คืออย่าเอาตัวเองไปอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ก็อันนี้เป็น guideline ที่เราแนะนำทีมงานนะครับ นอกจากนั้นวิธีการทำงานเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เจาะจงกับแต่ละทีมเนาะ แต่ guideline กว้างๆของบริษัท นะครับ ก็คือว่า เอ่อ วิธีการทำงาน work from home ตัวนี้เนี่ย ให้คุณเนี่ยมีการรายงานต่อหัวหน้างานในทุกๆเช้า ทุกๆเช้านะ ว่าวันนี้เนี่ย คุณมีเป้าหมายในการทำงานอย่างไรครับ คุณตั้งเป้าที่จะทำงานชิ้นไหนบ้างนะครับ กี่ชิ้นด้วยกันนะครับ รายงานด้วยนะครับ พอจบวันนะครับ ก็มี checkpoint กัน ให้คุณรายงานกลับไปที่หัวหน้างานเช่นกันนะ ว่าโอเค เป้าหมายที่คุณประกาศในตอนเช้าเนี่ย คุณได้ทำสำเร็จไปกี่ชิ้นนะครับ เจออุปสรรคอะไรนะครับ ก็เป็นการ checkpoint ตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนทีมผมเนี่ย ก็จะมีพิเศษนิดนึงที่ผมเอ่อโดยปกติตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ผมจะมี weekly morning call นะครับ ซึ่งผมเคยเล่าวิธีการทำ weekly morning call ของผมไปแล้วนะครับ ผมจะมีทุกๆสัปดาห์ครับ ที่เราเข้า call กันตามปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สะดวกเลยผมก็ทำเหมือนเดิมครับทุกๆสัปดาห์ก็มา weekly morning call กันทำ reflection กัน มา learning กันมาแชร์ สาม เอ กันนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูใน episode ก่อนหน้าได้นะ โอเค มาถึงเครื่องมือครับ ก็เป็นข้อดีของบริษัทเรานะ ที่เราเป็นบริษัทเทคโนโลยีครับ ที่ส่วนใหญ่ละในการทำงานเราทำงานผ่านเทคโนโลยี tool หลาย ๆ ตัวอยู่แล้วนะครับเอ่อ tool ตัวที่ตัวที่หนึ่งเลยก็คือเครื่องมือในการประชุมนะครับ เราใช้ Zoom Meeting นะ จริง ๆ Zoom Meeting เนี่ยเราใช้มาประมาณสัก สองสาม ปีแล้วนะครับ Zoom เนี่ยตอนแรกที่ผมรู้จักมันเลย ผมรู้จักจาก Investor ของผมนะนะครับ Investor ผมคือ Burda Principal Investment เนาะเขาเป็นทีมงานที่ต้องบินบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็เขา base อยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ หลาย ๆ ครั้งเราก็จะประชุมกับเขาผ่านเครื่องมือตัวนี้แหละนะ ก็ผมเห็นเขาใช้ดี แล้วก็เออเขาใช้ในการประชุมกันกับทีมงานที่ประเทศอินโดนีเซียก็ค่อนข้างได้ผลดีนะครับ <coughs> ผมก็เลยเอา tool ตัวนี้เนี่ยมาใช้ตั้งแต่นั้นมาเรื่อย ๆ เลยนะครับ ประกอบกับมี partner ของผมที่ผมเคยเกริ่นให้ฟังนิด ๆ เนาะว่ามี co-founder ของผมท่านหนึ่งที่เขาทำงานประจำอยู่ที่ เอ้ไม่ใช่สิ คือเรียกว่าเขาไป base อยู่ที่ประเทศอเมริกาแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเขาก็ใช้เครื่องมือตัวนี้แหละ คือ Zoom เนี่ยแหละ ในการประชุมกับทีมงานทุกคนเลยนะครับ ในการทำงานก็ค่อนข้าง work เลยนะ ผมชอบค่อนข้างชอบนะครับ จนเราสมัครตัว subscription เออเป็นแผนที่เราเอาไว้ใช้ประชุมโดยที่มันไม่ตัดทุกๆ สี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้คือเครื่องมือตัวที่ หนึ่ง ที่เราค่อนข้างชอบนะ โอเค เครื่องมือที่ สอง ที่ผมค่อนข้างชอบอีกมาก ๆ เช่นกันก็คือเอ่อ tool ที่เรียกว่า Facebook Workplace นะครับ บางท่านอาจจะพอคุ้นเคย คนในวงการอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่ผมขอเล่าเล่าให้ฟังดีกว่า อย่างนี้ฮะเอ่อมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้แชทในองค์กรครับ หรือเป็น messaging นะฮะเอ่อองค์กรเราเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราจะย้ายมาใช้ Facebook Workplace เนี่ยเราใช้ Google Hangout นะครับ ก็คืออีเมลขององค์กรเราเนี่ยเราใช้ Google Suite ครับ ก็คือเราจ่ายค่าบริการให้กับ Google ทุกเดือนนะ เพื่อให้เป็นอีเมล at priceza dot com นะครับ เราก็ใช้อีเมลในการสื่อสารกันนะครับ แล้วก็ใช้ Google Hangout แต่ผลปรากฏว่า Google Hangout เนี่ยมันใช้แล้วมันมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างฮะ ไม่ว่าจะเป็นบางทีก็ส่งไฟล์ไม่ได้บางละ บางทีก็ค้นหาไม่เจอบางละนะครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกสักทีเดียวนะครับ ก็เราตัดสินใจกันที่จะย้ายมาเป็นตัว Facebook Workplace กันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ น่าจะสักประมาณเอ่อช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะก็ผลปรากฏว่า Facebook Workplace เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือแบบฟรีด้วยนะครับมันมีแบบจ่ายเงินก็มีนะซึ่งมันจะเป็นมันจะเพิ่มฟีเจอร์ในการช่วยบริหารจัดการเวลาแบบทีมงานเยอะๆด้วยแต่สำหรับผมเนี่ยทีมงานของผมแค่ประมาณสักเจ็ดสิบคนเนี่ยผมก็ยังใช้แบบฟรีอยู่ได้แล้วก็ค่อนข้าง work โอเคเลยนะครับก็ โดยสรุปเนี่ยผมชอบ Facebook Workplace นะครับใน สองสามอย่างด้วยกันเอาด้านที่หนึ่งก่อน มันเป็นมันมันมีรูปแบบ interface วิธีการใช้งานเนี่ยเหมือน Facebook Messenger เลยนะครับคือคุณสามารถที่จะ ส่งไฟล์สร้างกลุ่ม แล้วก็เออส่งรูปส่งไอคอนส่งโอ้โหอะไรได้หลายอย่างคือถ้าคนที่ใช้ที่ชินกับ Facebook Messenger อยู่แล้วเนี่ยมาใช้ก็จะชอบเลยนะครับคือมันมีคือ Facebook Messenger เนี่ยมันก็คือ Workplace Chat นะครับอันนี้อันที่หนึ่งที่ผมชอบเลยนะแล้วมันก็มีแอปพลิเคชันอยู่บนทั้ง Android iPhone iPad โอ้ทุกอย่างเลยถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะฮะ อันที่สองที่ผมชอบก็คือนอกจาก Workplace Chat เนี่ยมันเอาไว้แชทกันแล้วเนี่ยมันยังมีสิ่งที่เรียกว่า Workplace เอ่อ Workplace เฉยๆนี่คือมันอารมณ์ประมาณ Facebook News Feed นะครับก็คือมันเหมือนเป็น Facebook News Feed ในองค์กรเรานี้แหละที่เราสามารถสร้างกลุ่มได้แล้วเรามีความรู้มีอะไรที่เราอยากจะแบ่งปันกับกลุ่มแล้วก็สามารถไปโพสต์แชร์ในกลุ่มได้นะครับเหมือนเป็นการสร้างกลุ่มบน Facebook นั่นแหละนะครับก็ค่อนข้างสะดวกดีเลยฮะเวลาจะแชร์ข้อมูลอะไรก็ไปโพสต์แปะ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 เอาไว้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลย นะอันนี้ก็ Facebook Workplace ก็ขอแนะนำ นะครับ tool ตัวที่สามก็อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งแนะนำทีมไปวันนี้เองว่าเออบางทีเนี่ย Zoom ถ้าเป็น Account ฟรีเนาะมันจะตัดทุก สี่สิบ นาที ผมก็บอกว่าให้ลองไปใช้ เอ่อเครื่องมือประชุมตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Google Hangout Meet นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มันจะมากับตัว G Suite หรือเป็นตัวอีเมลขององค์กรเราอยู่แล้ว นะครับมันช่วยในการประชุมได้แล้วก็คุณภาพเนี่ยเท่าที่ผมเออฟังมาจากรุ่นพี่ที่เขาเคยใช้ทั้ง Zoom แล้วก็ Google Hangout Meet นะเขาค่อนข้างคิดว่ามันอยู่ในระดับคุณภาพแบบดี เท่าๆกันเลยทีเดียวนะครับก็ยังไม่เคยลองใช้เต็มๆสักทีเดียวนะฮะ โอเคก็เอ่ออันนี้เป็นเครื่องมือการสื่อสารนะครับอีกเครื่องมือหนึ่งที่เออผมคิดว่ามันจะมันจะมีข้อจำกัดเลยในการที่เราทำงาน work from home แล้วเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคก็คือว่าเอ่อในบริษัทของผมเนี่ยเวลาเราจะทำจ่าย ใดๆก็ตามเนี่ยหรือเวลาจะขออนุมัติใดๆก็ตามเนี่ยในหลายๆ process นะครับมันยังอาศัยการที่เป็นเซ็นลายเซ็นแบบเป็นน้ำหมึกเซ็นจริงๆบนเอกสารอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการยื่นใบลานะครับขาดลามาสายนะครับหรือว่ายื่นเบิกเงินนะครับเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับตอนนี้เองมันยังเป็นเอกสารแบบเป็นเอกสารแบบเป็นเป็น hard copy กันอยู่นะครับ ผมก็ลองค้นหาข้อมูลครับ พบว่ามันมีบริการตัวหนึ่งชื่อว่า Form Approvals นะครับ มันเป็น มันเป็น plug-in ตัวหนึ่งที่ เอ่อ เราผมเนี่ยสามารถที่จะผูกมันเนี่ยเข้ามาเป็นบริการตัวหนึ่งบน Google G Suite ขององค์กรได้นะครับ พบว่า เออผมลองทดลองดูแล้วนะ มันค่อนข้าง work เลยทีเดียวนะ คือมันเป็นบริการที่มันเอามาผูกกับตัว Google Form ครับ Google Form เนี่ยหลายคนอาจจะพอรู้กันก็คือมันเอาไว้สร้างฟอร์มเนาะ แปลว่าอะไร แปลว่าผมเนี่ยสามารถที่จะสร้าง Google Form ได้ สมมุติผมจะสร้างฟอร์ม เอ่อ การ การขออนุมัติการลา นะครับ ผมก็สร้างฟอร์มแบบ leave request ขึ้นมา นะครับ ขออนุญาตการลา เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถ add ได้นะครับว่าผมเนี่ยถ้าผม เอ่อ คนที่จะมาใช้ฟอร์มตัวนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะขออนุมัติการลาจากหัวหน้าเนี่ยนะครับ ก็ใส่อีเมลหัวหน้าเข้าไปแล้วกด submit ปุ้ง นะครับ มันจะส่ง เอ่อ request ในการขอลาตัวเนี้ยไปหาหัวหน้าผมทางอีเมลนะครับ แล้วก็หัวหน้าก็แค่กด approve หรือกด decline หรือว่ากดปฏิเสธ หรือกดอนุมัติก็ได้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้าง work เลยนะครับ ราคาก็ดูแล้วก็เข้าถึงได้นะ ก็คิดว่าตอนนี้ผมก็ assign ให้กับทีมงานไปลองลองดูฮะ ว่าจะเอา tool ตัวนี้มาใช้ในองค์กรอย่างไรนะครับ ผมก็คิดว่า เอ่อ ตอนนี้เองเนี่ยคิดว่าจะ transform จะแปลงให้องค์กรของผมเนี่ย เอ่อ เปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยนะ ตั้งแต่นี้คิดว่าอยากจะลดการเซ็นเอกสารที่เป็นจับต้องได้แบบนี้นะครับ ก็คือไปทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดไปเลยนะครับ ไหนๆก็โอกาสดีมาแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนวิธีการซะเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเครื่องมือต่างๆที่เราใช้กันในองค์กรนะฮะ แล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งดีกว่า อีกส่วนหนึ่งคือองค์กรเราเนี่ย วิธีการทำงานของเราเนี่ย เราไม่ได้ มีการ มีการตอกบัตรเข้าออกนะนะครับ เราไม่ได้ เอ่อ ใส่ใจมากนักนะว่า เอ้ย ทีมงานต้องเข้างานกี่โมง ต้องออกงานกี่โมงนะครับ แต่เราใช้เครื่องมือตัวหนึ่งในการประเมินผลงานก็คือ โอ เค อาร์ นะครับ โอ เค อาร์ เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่เราใช้กันมานานหลายปีแล้ว ก็มันเป็นวิธีการวัดผลงานที่วัดกันที่ตัวผลลัพธ์ วัดกันที่เนื้องานเลย ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ทีมงานที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาสร้างผลลัพธ์สร้างผลงานกันได้เท่าใดนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันทำให้องค์กรเราสามารถที่จะ ทำงานแบบ work from home กันได้ง่ายมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ใจถึงวิธีการแล้ว แต่เราใส่ใจที่ผลลัพธ์นะครับ ก็ขอยังไม่ลงรายละเอียดวิธีการเอา โอ เค อาร์ มาใช้ในบริษัทเราแล้วกันนะฮะ โอเค ต่อไปอื่นๆล่ะ เรา support อะไรอีกบ้าง บริษัท Priceza ก็ support ทีมงานก็บริษัทเรามีประกันกลุ่มนะครับ ก็เป็นประกันสุขภาพ ซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยมันก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจะไป เอ่อ ถ้าใครป่วยไม่สบายก็มี โอ พี ดี support นะฮะ แล้วเราก็ประกาศด้วยวันนั้นที่ผมประชุมทีมงานวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย วันนั้นเองก็เป็นวันที่ เอ่อ ประกาศทำประกันเพิ่มในแง่ของประกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วน support ที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมา โอเค แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งในส่วนของออฟฟิศสำนักงานเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าออฟฟิศเราเนี่ยก็ยังเปิดนะนะครับ ก็ประกาศที่เราประกาศออกไปในแง่ของการ work from home เนี่ยก็คือเป็นขอความร่วมมือนะครับ ให้ทีมงานทำงานจากที่บ้าน แต่ก็ต้องบอกว่าทีมงานบางท่านครับก็ยังก็ยังเอ่อไม่สะดวกที่จะไปจัดสภาวะแวดล้อมในการทำงานจากที่บ้าน หรือบางคนก็คือเขาสะดวกขับรถมาคนเดียวเนาะ มาทำงานที่ออฟฟิศเสร็จปุ๊บก็ขับรถกลับนะครับ ก็คือความเสี่ยงในการที่จะไปติดเชื้อนี่ก็คือแทบจะไม่มีนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าออฟฟิศเราก็ยังคงเปิดอยู่นะครับ ก็ไม่มีพนักงานมา แต่ก็มีแบบประปรายนิดหน่อยที่เข้ามาทำงาน อย่างผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็รีวิวเนาะว่า หลังจากพนักงานแทบทุกคนเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานจากที่บ้านแล้วเนี่ย ผมเองก็ตัดสินใจว่าจะมาทำงานที่ออฟฟิศเนาะ อย่างวันนี้ที่ผมอัดเนี่ยผมก็ยังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ นะครับ ก็ขับรถผมขับรถนะครับ ขับรถไปกลับ แล้วก็เอ่ออาจจะมีความเสี่ยงเฉพาะตอนขึ้นลงลิฟต์ของตึกสำนักงาน ซึ่งผมก็ป้องกันตัวเองเนาะในการใส่มาสก์เวลาขึ้นลงลิฟต์หรือไปซื้อของที่เซเว่นไปซื้อของหน้าตึกตลอดเวลานะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการของผมในการทำงานนะครับ โอเค ก็สุดท้ายดีกว่าปิดท้ายนะครับ เอ่อคิดว่า หลังจากที่ผ่านวิกฤตตัวนี้ไปนะครับ ผมเชื่อเลยนะ ว่าผมเองเนี่ยสนใจวิธีแนวทางการทำงานแบบ work from home มากขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเดิมทีเราก็คิดว่าเฮ้ยการทำงานแบบ work from home มันจะ work หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยในการทำงานของ Priceza เนี่ยอาจจะมีนโยบาย ที่เป็นตัวเลือกให้กับพนักงานเนี่ยสามารถ work from home ได้นะครับ คงต้องมาดูผลลัพธ์ของการทำงาน work from home กันในช่วงนี้ไปก่อน นะ ก็ ประมาณนี้ครับ วิธีการทำงานของ Priceza ในแง่ของการทำงานจากที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Start with Wai Podcast กันนะครับ ก็มีคำแนะนำติชมอะไรก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ at start with wai นะครับ b at ตัว at นำหน้าแล้วก็ start with wai นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ติดตามกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ
Start with Why Podcast.